สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับ หมอหมีจะมาแนะนำโรคมะเร็งลำไส้ เจ็ด อาการเตือนที่คุณควรรู้นะครับอ่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับโรคมะเร็งลำไส้เป็นโรคที่พบได้บ่อยมากขึ้นในปัจจุบันนะครับ และเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เสียชีวิตอันดับต้นๆในประเทศไทยเลยครับ ต้องบอกนะครับว่าโรคมะเร็งลำไส้สามารถรักษาให้หายได้ถ้าเราพบตั้งแต่ระยะต้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับการสังเกตอาการเตือนหรือว่าสัญญาณเตือนจึงเป็นสิ่งสำคัญมากๆ ถ้าเรารู้แล้วนะครับว่ามีอาการผิดปกติแล้วรีบไปตรวจเนี่ยนะครับ แล้วพบว่ามีก้อนขึ้นมานะครับเป็นโรคมะเร็งลำไส้ผ่าตัดเสร็จเรียบร้อยก็จะหายดีนะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับในคลิปนี้หมอหมีก็เลยจะมาแนะนำครับว่ามันมีอาการอะไรบ้างที่จะเป็นตัวเตือนนะครับ เป็นตัวบ่งบอกว่าคุณเนี่ยอาจเป็นโรคมะเร็งลำไส้แล้วก็ได้จะได้รีบพบแพทย์นะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังกันครับว่ามีอาการเตือนอะไรกันบ้างครับ อาการที่หนึ่งพฤติกรรมการขับถ่ายเปลี่ยนไปนะครับ ข้อนี้สำคัญเลยนะครับ แล้วก็เป็นอาการเตือนระยะต้นๆเลยครับสำหรับใครนะครับที่ปกติแล้วนิสัยการขับถ่ายเนี่ยขับถ่ายได้ทุกวันนะครับ วันหนึ่งวันละครั้งหรือว่าวันละสองครั้งแบบนี้นะครับ แล้วจู่ๆนะครับกลายเป็นท้องผูก สอง วันถ่ายครั้งหนึ่งสามวันถ่ายครั้งหนึ่งแบบนี้อันนี้ก็คือมีความผิดปกติขึ้นมาแล้ว หรือว่าในทางตรงกันข้ามนะครับสำหรับคนที่ท้องผูกนะครับปกติ สอง วันเนี่ยถ่ายทีนึงนะครับหรือว่า สาม วันถ่ายทีนึงแต่จู่ๆกลายเป็นถ่ายทุกวันนะครับวันหนึ่ง สองสาม รอบแบบนี้อันนี้ผิดปกติแล้วนะครับ ดังนั้นผู้สูงอายุเนี่ยอย่าลืมสังเกตอาการตนเองนะครับ ถ้านิสัยการขับถ่ายที่เปลี่ยนไปแบบนี้นะครับ อาจจะต้องสงสัยครับว่าเป็นโรคมะเร็งลำไส้แล้วหรือเปล่า อย่ารีรอนะครับ ถ้าไม่มั่นใจแนะนำว่าให้รีบพบแพทย์ครับเพื่อทำการตรวจวินิจฉัยต่อไปครับอาการที่สองเบื่ออาหารนะครับ อาการเบื่ออาหารเป็นอาการเตือนหนึ่งที่เป็นตัวบ่งบอกว่าคุณอาจจะเป็นโรคมะเร็งลำไส้แล้วก็ได้นะครับ ซึ่งหลายคนละเลยไม่ให้ความสำคัญกับอาการนี้นะครับ เพราะคิดว่าเวลาเราอายุมากขึ้นนะครับ การรับประทานอาหารของเราปริมาณก็จะลดลงลดลงเรื่อยๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณเตือนที่เป็นตัวบ่งบอกความผิดปกติในร่างกายของเราก็ได้นะครับ หากจู่ๆเนี่ยนะครับเรารับประทานอาหารได้น้อยลงนะครับ มื้อนึงเนี่ยอาจจะรับประทานได้แค่คำสองคำแล้วก็ไม่อยากรับประทานอาหารแล้วแล้วรู้สึกว่าอิ่มเร็วเหลือเกินนะครับ ไม่รู้สึกอยากอาหารแบบนี้นะครับ แล้วน้ำหนักลดลงเรื่อยๆ แนะนำว่าให้รีบปรึกษาแพทย์เลยครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอาการเบื่ออาหารเนี่ยสามารถเป็นได้หลายโรคเลยนะครับอาอาจจะเป็นมะเร็งลำไส้ มะเร็งปอด มะเร็งตับได้หมดเลย หรือว่าเป็นโรคภาวะซึมเศร้าก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นโรคสมองเสื่อมก็ได้ ดังนั้นนะครับในผู้สูงอายุเนี่ยอย่ารีรอนะครับ แนะนำว่าให้รีบพบแพทย์เลยครับอาการที่สามน้ำหนักลดนะครับ อย่างที่กล่าวไปแล้วในข้อสองนะครับ คือถ้ามีอาการเบื่ออาหารมากๆ ทานอาหารได้น้อย ร่างกายก็จะได้รับพลังงานจากอาหารน้อยลงนะครับ ก็จะทำให้ไปสลายพวกไขมันต่างๆในร่างกายของเราออกมา ทำให้น้ำหนักของเราลดลงลดลงเรื่อยๆครับ ดังนั้นใครที่มีอาการเบื่ออาหารน้ำหนักลดลงแบบรวดเร็วนะครับโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจที่จะลดน้ำหนักนะครับสำหรับใครที่ตั้งใจลดน้ำหนักคุมอาหารออกกำลังกายแล้วน้ำหนักลดลงแบบนี้อันนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะครับแต่ถ้าจู่ๆเนี่ยเบื่ออาหารน้ำหนักลดลงเป็นสิบกิโลกรัมภายในไม่กี่เดือนอาจจะแค่หนึ่งเดือนสองเดือนหรือว่าสามเดือนแบบนี้นะครับอันนี้นะครับอันตรายแล้วครับเป็นสัญญาณเตือนของโรคบางอย่างแล้วคุณอาจจะเป็นโรคมะเร็งลำไส้แล้วก็ได้ดังนั้นแนะนำครับว่าควรรีบพบแพทย์เลยครับอาการที่สี่ปวดท้องเรื้อรังนะครับเมื่อเรามีก้อนขึ้นมานะครับบริเวณลำไส้ของเราก็จะทำให้เรามีอาการปวดท้องขึ้นมาได้ครับแล้วก็ตำแหน่งนะครับของอาการปวดท้องเนี่ยบางทีอาจจะบอกยากเพราะว่าในลำไส้ของเราเนี่ยยาวมากๆเลยนะครับในท้องของเราบางทีอาจจะเป็นก้อนที่ข้างซ้ายหรือว่าเป็นก้อนที่ข้างขวาก็ได้ก็จะมีอาการปวดที่แตกต่างกันไปแต่ส่วนใหญ่นะครับก็จะมีอาการปวดเรื้อรังนะครับรับประทานยาไม่หายสักทีบางทีเราอาจจะคิดว่าเราเป็นแค่กระเพาะอาหารอักเสบธรรมดานะครับแล้วก็ซื้อยาลดกรดยาเคลือบกระเพาะมารับประทานแต่รับประทานไปแล้วอาการก็ไม่หายสักทีอาการปวดเป็นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นเนี่ยลองสังเกตอาการตนเองดูนะครับถ้ามีอาการปวดท้องเรื้อรังนะครับผ่านไปสองสัปดาห์ไม่หายสักทีผ่านไปเป็นเดือนสองเดือนแล้วอาการปวดก็เป็นมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแบบนี้อย่าละเลยนะครับเพราะว่าคุณอาจจะเป็นโรคมะเร็งลำไส้แล้วก็ได้ครับอาการที่ห้าถ่ายอุจจาระเป็นเลือดนะครับอันนี้ก็เป็นสัญญาณเตือนหนึ่งนะครับที่เป็นตัวบ่งบอกว่าคุณอาจจะเป็นโรคมะเร็งลำไส้แล้วก็ได้นะครับแต่หมอต้องบอกไว้ก่อนครับว่าการที่เราถ่ายอุจจาระมาเป็นเลือดเนี่ยเกิดได้จากหลายสาเหตุไม่ใช่ว่าจะเป็นโรคมะเร็งลำไส้เพียงอย่างเดียวนะครับซึ่งมีหลายคนเนี่ยคอมเมนต์เข้ามาถามหมอหมีเยอะมากเลยครับว่าตัวเองเนี่ยถ่ายอุจจาระมาเป็นเลือดจะเป็นโรคมะเร็งลำไส้หรือเปล่านะครับส่วนใหญ่สาเหตุเนี่ยเกิดจากอาการท้องผูกนะครับบางทีเรารับประทานกากใยอาหารน้อยนะครับอุจจาระก็แข็งแล้วก็ท้องผูกพอถ่ายอุจจาระออกมาอุจจาระที่แข็งๆเนี่ยมันก็จะไปขูดนะครับบริเวณรูทวารของเราทำให้เกิดแผลทำให้เลือดออกออกมานะครับแบบนี้ไม่อันตรายสักพักก็จะหายไปเองครับดังนั้นอันนี้อาจจะไม่ใช่โรคมะเร็งลำไส้นะครับโรคมะเร็งลำไส้เนี่ยก็จะมีอาการถ่ายอุจจาระมาเป็นมูกเป็นเลือดนะครับแล้วก็เป็นเรื้อรังนะฮะหรือว่าบางทีเนี่ยถ่ายเป็นเลือดสดเยอะมากๆเลยนะครับหรือว่าบางทีปนมากับอุจจาระเลยนะครับดังนั้นนอกจากถ่ายอุจจาระเป็นเลือดแล้วเนี่ยจะต้องดูอาการอื่นๆร่วมด้วยนะครับเช่นเบื่ออาหารน้ำหนักลดพฤติกรรมการขับถ่ายเปลี่ยนไปนะครับแบบนี้เนี่ยแนะนำว่าให้รีบพบแพทย์แต่อย่างไรก็ตามถ้าไม่มั่นใจว่าเอ๊ะเราจะเป็นมะเร็งลำไส้หรือเปล่าแนะนำว่าให้มาพบแพทย์ครับคุณหมอเขาจะตรวจร่างกายซักประวัตินะครับหรือบางทีอาจจะต้องส่องกล้องดูลำไส้ของเราครับก็จะเป็นการช่วยวินิจฉัยได้ว่าเป็นโรคมะเร็งลำไส้หรือเปล่าครับอาการที่หกซีดลงนะครับใครที่มีอาการซีดเลือดจางแบบนี้ก็เป็นสัญญาณเตือนหนึ่งของโรคมะเร็งลำไส้ได้ซึ่งหลายคนเนี่ยพลาดครับหมอเจอหลายเคสมากๆนะครับสำหรับผู้สูงอายุมาด้วยอาการเหนื่อยเพลียนะครับแล้วก็ตรวจร่างกายพบว่าซีดหมดเลยนะครับทั้งปากทั้งตาทั้งมือขาวไม่หล่นเลยครับแล้วก็ตรวจอุจจาระ พบว่ามีเม็ดเลือดปนออกมากับอุจจาระนะครับแล้วพอส่องกล้องไปก็พบว่าเป็นโรคมะเร็งลำไส้ครับสำหรับคนดูแลผู้สูงอายุนะครับอาจจะต้องตรวจเช็คผู้สูงอายุหน่อยนะครับว่ามีอาการซีดลงหรือเปล่าวิธีการสังเกตง่ายๆก็คือให้ดูขอบตาด้านล่างแบบนี้นะครับขอบตาด้านล่างก็คือจะมีสีแดงถ้าจู่ๆมันกลายเป็นสีชมพูสีขาวแบบนี้เนี่ยแสดงว่ามีอาการซีดแล้วแนะนำว่าจะต้องรีบมาตรวจเช็คนะครับอาการซีดอาการเลือดจางเกิดได้จากหลายสาเหตุมากๆครับโรคมะเร็งลำไส้เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ซีดแล้วก็เลือดจางได้ครับดังนั้นแนะนำว่าถ้ามีอาการซีดควรรีบพบแพทย์เลยครับอาการที่เจ็ดคลำก้อนได้ที่ท้องนะครับข้อนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับหากเราเนี่ยคลำที่ท้องของเราแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะเจอว่ามีก้อนผิดปกติจากที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับแล้วจู่ๆเอ๊ะทำไมมันเจอก้อนอะไรแปลกๆไม่ว่าจะเป็นข้างซ้ายข้างขวาข้างบนข้างล่างแบบนี้ถ้าคลำเจอก้อนแนะนำว่าให้รีบพบแพทย์เพื่อทำการตรวจวินิจฉัยต่อไปเลยครับและนี่คือทั้งหมด เจ็ด อาการเตือนนะครับที่เป็นตัวบ่งบอกครับว่าคุณอาจจะเป็นโรคมะเร็งลำไส้แล้วก็ได้สำหรับใครไม่มีเวลาฟังทั้งคลิปเดี๋ยวหมอหมีสรุปไว้อีกทีหนึ่งนะครับว่ามีอะไรบ้างครับอาการที่หนึ่งพฤติกรรมการขับถ่ายเปลี่ยนไปข้อที่สองมีอาการเบื่ออาหารข้อที่สามน้ำหนักลดข้อที่สี่ปวดท้องเรื้อรังข้อที่ห้าถ่ายอุจจาระออกมาเป็นเลือดข้อที่หกมีอาการซีดเลือดจางและข้อที่เจ็ดสามารถคลำก้อนได้ที่ท้องนะครับดังนั้นอย่าลืมนำไปสังเกตอาการตนเองดูนะครับว่ามีอาการเหล่านี้หรือเปล่าอย่างที่กล่าวไปตอนต้นคลิปแล้วนะครับว่าถ้าเราตรวจเช็คได้นะครับว่าเป็นโรคมะเร็งลำไส้ตั้งแต่ระยะเริ่มต้นสามารถที่จะรักษาให้หายได้นะครับแต่ถ้าเราเจอในระยะท้ายๆแล้วเนี่ยนะครับโอกาสที่จะรักษาให้หายก็จะน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนะครับแล้วก็แนะนำว่าอย่าลืมตรวจสุขภาพประจำปีด้วยนะครับจะเป็นการคัดกรองเลยครับว่าในแต่ละช่วงวัยของเรามีความผิดปกติอะไรต่างๆในร่างกายของเราหรือเปล่าอย่างเช่นถ้าเราถ่ายอุจจาระออกมามีเม็ดเลือดออกมาแล้วพอคุณหมอเข้าไปตรวจมีเม็ดเลือดนะครับก็จะทำให้เราสงสัยได้ว่าเอ๊ะอาจจะมีความผิดปกติในลำไส้ของเราจะได้ทำการตรวจวินิจฉัยต่อไปนะครับซึ่งต้องบอกว่าบางครั้งโรคมะเร็งลำไส้ไม่แสดงอาการนะครับดังนั้นอย่าลืมตรวจสุขภาพประจำปีกันด้วยครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้ครับตอนนี้หมอหมีมี ไลน์ Official แล้วนะครับสามารถแอดไลน์เพื่อรับความรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสุขภาพกันแบบฟรีๆได้เลยอย่าลืมแอดกันมาเยอะๆนะครับแล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย